สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานกรณีเกิดเหตุอุทกภัยรุนแรงและพระราชสารอำนวยพรในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานกรณีเกิดเหตุอุทกภัยรุนแรงในหลายพื้นที่ของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความว่า พระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานกรุงอิสลามาบัด แม้ว่าปัจจุบันจะมีภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงเกิดขึ้นทั่วไปในโลกอันเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ กระนั้นก็ยังไม่มีที่ใดที่ประสบภัยพิบัติที่มีอำนาจทำลายล้างเยี่ยงที่ประชาชนชาวปากีสถานต้องเผชิญจากอุทกภัยมรสุมครั้งใหญ่นี้ ข้าพเจ้าและพระราชินีเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่อุทกภัยที่เกิดขึ้นในปากีสถานครั้งนี้ได้สร้างความสูญเสียอันใหญ่หลวงมีผู้เสียชีวิตนับพันคนและประชากรนับล้านล้านคนได้รับผลกระทบความเสียหายอย่างรุนแรง รวมทั้งจากการที่พื้นที่หนึ่งในสามของประเทศอยู่ในภาวะจมอยู่ใต้น้ำ โศกนาฏกรรมเยี่ยงนี้ยิ่งทำให้ข้าพเจ้ารำลึกถึงความทุกข์ยากแสนสาหัสที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติแผ่นดินไหวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของปากีสถานเมื่อครั้งก่อน ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชบิดาของข้าพเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพเจ้าเป็นผู้แทนพระองค์เชิญสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปมอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านและประชาชนชาวปากีสถานผู้ประสบความทุกข์ยิ่งจากภัยพิบัติครั้งนี้ ทั้งขอให้ท่านทั้งหลายได้เริ่มการฟื้นฟูได้โดยเร็วอันเปี่ยมด้วยพลังและความเชื่อมั่น พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งตรงกับวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความว่า พระท่านนายเหวียนซวนฟุกประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอยในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเวียดนาม เป็นที่น่ายินดีที่ความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างไทยและเวียดนามเจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่องเฉกเช่นเดียวกับความร่วมมือของเราทั้งสองฝ่ายที่ยังคงกระชับแน่นแฟ้นและเพิ่มพูนขึ้น แม้ในขณะที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลก ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยและเวียดนามจะยังคงสืบสานความสัมพันธ์ดังกล่าวเพื่อสร้างเสริมการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็งหลากหลายด้านให้พัฒนาเพิ่มพูนและร่วมกันรับมือกับความท้าทายต่างๆในอนาคตเพื่อบรรลุเป้าหมายที่มีร่วมกันอันก่อให้เกิดประโยชน์สุขยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบต่อไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุเฝ้าและคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระมหาพีรพลฐานาจาโรเจ้าอาวาสวัดกำแพงเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครและประธานทุนนิธิหลวงพ่อปไหลฉันทสโรและพระภิกษุพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆกับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องผลิตออกซิเจนเพื่อสนับสนุนโครงการปันลมปราณของมูลนิธิชัยพัฒนา นายบัญชรจันดาผู้อำนวยการโรงเรียนอุตรดิตถ์อำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์นำคณะผู้บริหารและผู้แทนครูโรงเรียนพร้อมด้วยผู้ปกครองของนักเรียนที่ชนะเลิศการทดสอบความรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้เพชรท่าเหนือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการทดสอบร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางสาววรรณสิริสร้างเอี่ยมรองผู้อำนวยการโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยผู้แทนประธานกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคลโรงเรียนปิยชาติพัฒนาในพระราชูปถัมภ์และโรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยากรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้คณะครูที่จะเกษียณอายุราชการวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาและรับพระราชทานเข็มที่ระลึกประดับอักษรพระนามาภิไธยสธด้วย จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ หนึ่ง นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคณะผู้บริหารกระทรวงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงกาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือวิถีเมืองยั่งยืนสามและวิถีเมืองยั่งยืนสี่กับหนังสือบทสรุปเล่มรวมสารานิพนธ์ของผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่แปด ปทศแปด สอง ผู้แทนผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่แปด ปทศแปด เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย สาม ผู้แทนเทศบาลที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศและเทศบาลด้านสิ่งแวดล้อมยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลและประกาศนียบัตร สี่ ผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่แปด ปทศแปด เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะ ห้า ผู้แทนเทศบาลที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศและเทศบาลด้านสิ่งแวดล้อมยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารข้าราชการคณะกรรมการร้านกาชาดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและผู้เกี่ยวข้องร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบันทึกแถบวิดีทัศน์เนื่องในวันมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาหกนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน พระราชทานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิ์กิจนรงค์รองคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและกิจกรรมเพื่อสังคมคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล และศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสีมาวณิชภักดีเดชาอาจารย์ประจำภาควิชาตัจจวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการฝ่ายจัดรายการโทรทัศน์เนื่องในวันมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้ากราบทูลสัมภาษณ์และบันทึกแถบวิดีทัศน์สำหรับออกอากาศในรายการพิเศษเนื่องในวันมหิดลเพื่อรณรงค์หารายได้สมทบทุนช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ในการนี้พระราชทานสัมภาษณ์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพสำหรับประชาชนให้ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังคงมีการแพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบันเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนบุคลากรทางการแพทย์และผู้ปฏิบัติงานทุกภาคส่วนภายใต้แนวคิดวิถีชีวิตใหม่ของคนไทยหลังพ้นภัยโควิด สิบเก้า ทั้งนี้วันมหิดลเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปี คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลจึงร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในด้านการพัฒนาสาธารณสุขและการรักษาพยาบาลโดยการจัดกิจกรรมหารายได้สมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาสของโรงพยาบาลศิริราชผ่านทางสื่อโทรทัศน์ โดยเทปบันทึกพระราชทานสัมภาษณ์ในวันนี้จะออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคผ่านรายการพิเศษได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ไอ ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช ที เอช สแลช มหิดลเดย์ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศิริราชมูลนิธิโทร ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด หก ห้า แปด ต่อ หกศูนย์ และที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล โทร ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด หก สี่ หก ต่อ สี่แปด
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมและมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมและมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ หอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ในการนี้พระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นธุรกิจแก่ผู้ทรงคุณวุฒิแล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมได้น้อมนำพระบรมราโชบายตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยการบูรณาการการเรียนการสอนการวิจัยร่วมกับชุมชนและหน่วยงานราชการเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอาทิตะไคร้เศรษฐกิจโพงามจังหวัดชัยนาทโครงการพัฒนาการเรียนรู้ภาษาไทยของนักเรียนระดับประถมศึกษาอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท การพัฒนานักศึกษาให้มีทักษะ soft skill ด้วยโครงการวิศวกรสังคมโดยมีการอบรมนักศึกษาและบุคลากร หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คน ในตอนบ่ายพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมและมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คน สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเสริมสร้างพลังปัญญาของแผ่นดินดำเนินโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยสู่ความเป็นเลิศเพื่อการพัฒนาพื้นที่ภูมิภาคตะวันตกเชิงนวัตกรรมและเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ โดยการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษายกระดับอุตสาหกรรมเกษตรอัจฉริยะอาหารท้องถิ่นอุตสาหกรรมบริการและการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ